<laughs> เอาละครับอย่างรวดเร็วเราจะต่อสายไปที่คุณกรณ์จาติกวณิช
คุณกรณ์ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณกรณ์จาติกาวนิชนะคะอดีตรัฐมนตรีคลังนะคะ
วันนี้คุณกรณ์หวนคืนการเมือง
Come back
เป็น รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ค่ะกลับไปสู้ศึกคู่อาจารย์อภิสิทธิ์ค่ะ
ก็ กลับไปรื้อฟื้น สำนักประชาธิปัตย์นั่นแหละโอเค
อ่ะไปกันที่คุณกรณ์เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณกรณ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกรณ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับ
ครับ
ค่ะ
คุณกรณ์ขอข้อมูลพื้นฐานก่อนไอ้ MOU ที่เขาเซ็นกันไปสมัยเมื่อปี 67 ระหว่าง DE กับสิงคโปร์นะครับผมเรียนถามเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับว่า
ครับ
Prime Opportunity Fund VCC สิงคโปร์มันเป็นบริษัทอะไรมันเป็นกองทุนอะไรครับเนี่ยชื่อเนี้ย
ค่ะ ทำหน้าที่อะไรยังไงคะบริษัทนี้
อันนี้เป็นคำถามที่ดีที่สุดครับเพราะว่าไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ผมคิดว่ามัน VCC ถามว่า VCC คืออะไรเนี่ยครับมัน
ค่ะ
ครับ
ย่อมาจาก Variable Company Company นะฮะซึ่ง
ฮะ
Variable Capital Company ซึ่ง มันเป็นบริษัทที่ เหมือนกับเป็นลักษณะกองทุนจัดตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจแล้วก็
ครับ
ผมก็เชื่อว่า Prime Opportunity Fund นี่ก็คือจัดตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับเพื่อการนี้
ครับ
ไม่ได้มีธุรกิจอะไรอย่างอื่น
อ๋อครับ มีความน่าจะเป็นก็คือไอ้เจ้า Prime Opportunity Fund ที่บอกว่าเป็น VCC เนี่ยมันน่าจะเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารเงินให้กับ มิสเตอร์ XYZ ว่ากันงั้นเถอะทำนองนั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับแล้ว มันจัดตั้งไม่ได้ยากนะครับแล้วก็เป็นที่นิยม
ฮะ
โดยบริษัทที่ต้องการที่จะแอบแฝงตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่ในทุกกรณีนะครับแต่หลายๆกรณีที่ต้องการที่จะแอบแฝงแล้วก็
ครับ
ทำตัวเสมือนว่าตนเป็นกองทุนจากสิงคโปร์
ครับ
เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ก็จะไปทำผ่านตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
สมมติเราจะไปเซ็นสัญญากับ บริษัทจากเขมรจากลาวเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
ทำให้ขาดความเชื่อมั่นนะครับเขาก็จะไปทำผ่านตัว
ครับ
VCC นี้ที่สิงคโปร์
อ๋อเข้าใจ
แล้วก็แปรรูปตนเองกลายเป็นกองทุนสิงคโปร์ไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้เจ้า VCC ก็เป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารเงินให้กับใครบางคนคนบางกลุ่ม และขณะเดียวกันไอ้รูปแบบบริษัทบริหารเงินที่เรียกว่า VCC มันเป็นที่นิยมก็เพราะว่ามันบังมันซ่อนตัวเจ้าของเงินถูกไหมฮะ
อืม
ครับผม
เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของเงินถูกไหมฮะ
ไป
ถ้าถามสิงคโปร์ก็คงได้คำตอบครับ
อ่า
โอเคทีนี้คำถามที่2นะครับ DE เซ็น MOU กับ Prime Opportunity Fund VCC แต่คนลงนามในฐานะตัวแทนสิงคโปร์กับระบุสถานะตัวเองว่าเป็น Chief Officer ของนิติบุคคลที่ชื่อหรือบริษัทที่ชื่อ CAI สิงคโปร์เอ๊ะ CAI สิงคโปร์นี่คุ้นๆนะเข้ามาผาดโผนในยุทธจักรบ้านเราก็เยอะนะ
เออมาเกี่ยวยังไงคะ
คุณมากๆครับแต่ประเด็นนี้ผมคิดว่าไม่ต้องตั้งคำถามแล้วครับเพราะว่า
ฮะ
ภาพที่ ปรากฏในเบนสมิธยืนเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็บอกทุกอย่างครับว่า
ครับ
เจ้าของตัวจริงหรือผู้ที่เกี่ยวโยงอยู่เบื้องหลังนั้นเป็นใคร
คือใคร
โอเค
อืม
CAI คุ้นๆนะรู้สึกว่าชื่อเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตลาดหุ้นบ้านเราก็เยอะนะ
ก็มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของหุ้นบางจากที่ถูก อายัดไปด้วยไงครับ
อ๋อครับครับครับตัวมันเองเนี่ยมันเป็น VCC กับเขาด้วยหรือเปล่านะไอ้ CAI เนี่ย
มันเป็นกองทุน ที่สิงคโปร์เหมือนกันนะครับรูปแบบ VCC หรือไม่ผมไม่แน่ใจ
ครับครับครับ
แต่ว่าอย่างที่คุณดนัย กล่าวไม่ผิดครับคือปรากฏอยู่ในเกือบทุกกรณี ที่มีกลุ่ม ยิมเลียกลุ่มเบนสมิธมามีธุรกรรม
เข้ามาเกี่ยวข้อง
ในตลาดหุ้นไทยใช่ครับ
อ๋อจะมีชื่อบริษัทนี้มาอืม
อ๋อ ธุรกิจในประเทศไทยที่ยิมเลียกที่เบนสมิธเข้ามาเกี่ยวข้องมักจะมีชื่อ CAI สิงคโปร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจละความน่าจะเป็น
อืม
ต่อไปนี้คือสันนิษฐานแล้วกันใช้ความน่าจะเป็นแสดงว่าความน่าจะเป็นก็คือ Prime Opportunity Fund VCC เนี่ย กับ CAI ก็น่าจะกลุ่มเดียวกัน และอยู่ในเครือข่ายที่น่าจะสัมพันธ์ในบางมิติกับยิมเลียกกับเบนสมิธ
ใช่ครับ
ใกล้เคียงไหม
ก็เพียงพอให้เบนสมิธมายืนถ่ายรูปด้วยครับใช่
อ๋อโอเค้ใช่ใช่ใช่
โอ <laughs> ชัดชัดชัดอืมี
ทีน้เขาเซ็นกันเมื่อมีนาคม 67 ต่อมาเดือนพฤษภาคมปี
27
67 ปีเดียวกันก็มีการตั้งที่ปรึกษาโครงการที่จะ เคลื่อนไหวหรือว่าขับเคลื่อนภายใต้ MOU ปรากฏว่าเขามีการตั้งบริษัทที่ชื่อ Prime Street Group ชื่อนี้ก็คุ้นมากนะคุ้นไหมฮะ Prime Street Group เนี่ย
คุ้นอยู่แล้วครับใครที่อยู่ในวงการ การเงินตลาดทุนก็จะคุ้นกับชื่อนี้แต่ว่า ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมครับคือ
ครับ
ประเด็นในรายละเอียดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่เยอะนะฮะ
ครับ
แต่ผมอยากที่จะเน้นว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็คือการสะสางปัญหาการฟอกเงิน
โอเคอันนี้น่า
อืม
ซ
สนใจ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ึ่ง โดยเฉพาะการฟอกเงินกลุ่มมิจฉาชีพทุกชนิดนะครับเราก็ต้องขจัดมันให้ออกจากระบบตลาดทุนตลาดเงินไทยครับ
ครับ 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 ครับถ้าฉะนั้น
ซึ่ง ตัวงานนี้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
เป้าหมายนั้น
โอเคถ้าเช่นนั้นต้องไปคลี่ไส้ในของ
ค่ะ
MOU ที่เขาเซ็นกัน มันเป็น MOU อะไร ที่บอกว่าจะจัดทำโครงการศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลและการเงิน TIDC จริงๆแล้วไส้ในเนี่ยเขาจะทำอะไรกันอะ
เออมันมีอะไรแฝงมายังไงคะถ้าเข้าใจง่าย
MOU เนี่ย
คือ ก็อีกนะครับผมว่าประเด็นสำคัญตรงนี้เนี่ยก็คือ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่านปัจจุบันคือคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ย เมื่อได้รับรู้ว่าได้มีการลงนามใน MOU นี้ไปโดยรัฐบาลก่อน
ครับ
ก็มีความกังวลแล้วก็ได้หยิบตัว MOU ออกมาศึกษาแล้วก็พบว่ามันมีความพิรุธนะครับ
ครับ
ค่ะ
มากมาย
พิรุธ
อืม
มีเงื่อนไขในรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟัง ในบางกรณีนะครับว่ามันมีเงื่อนไขในรายละเอียดที่น่ากังวล
โอเค โอเคเชิญเลยฮะ
ท่านก็เลยสุดท้ายเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยได้มีคำสั่งยกเลิก
ครับ
MOU ฉบับนี้
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งผมถือว่าชัดเจนและก็เด็ดขาด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาว่าข้อสรุปก็คือ MOU ฉบับนี้เนี่ยมาโดยไม่ชอบนะไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ
อืม อืม
แล้วก็สมควรที่ถูกยกเลิกอย่างน้อยนั่นคือ จุดยืนของรัฐบาลชุดปัจจุบันของท่านรัฐมนตรีท่านปัจจุบันซึ่งผมเห็นด้วย
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
คราวนี้ เมื่อปรากฏนอกเหนือจากนั้นเนี่ยว่าโอ้ผู้ที่เกี่ยวข้องเบื้องหลังเนี่ย นะเป็นนายเบนสมิธ
ครับ
ก็ยิ่งมีคำถามตามมามากมายนะครับว่าเอ๊ะที่มาที่ไป
ครับ
มันเป็นยังไงแล้วมันเกี่ยวโยงกับกระบวนการการฟอกเงินการสแกมยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
คราวนี้เราลงไปดูในประเด็นรายละเอียดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีหลาย เงื่อนไขที่น่ากังวลที่น่าสนใจนะครับมันมีอยู่
ครับ ครับ
ข้อหนึ่งที่ระบุว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยต้องเป็นความลับอย่างเคร่งครัด ห้ามเปิดเผยต่อสาธารณะ
ต้องเป็นความลับอย่าง
ซึ่ง
อย่างเคร่งครัด
เคร่งครัด อืม
อืม
ผมนี่งงมากนะครับว่า MOU ที่หน่วยงานของรัฐนี่คือระดับกระทรวงเนี่ยลงนามกับ
อืม อืม
บริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง
อืม
นะที่เป็นบริษัทต่างชาติ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มี ความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของความมั่นคงของประเทศ
ค่ะ
ครับ
จริงๆมันต้องโปร่งใสครับมันต้องตรวจ
ค่ะ
อืม
สอบได้
อืม
อืม
แต่นี่คือมี ข้อหนึ่งที่ระบุไว้ชัดว่าห้ามเปิดเผยเลยต้องเก็บไว้เป็นความลับนะ
ครับ
อืม
ครับแล้วทาง เจ้ากระทรวงตอนนั้นเนี่ย ยินยอมที่จะเข้าสู่เงื่อนไขข้อตกลงแบบนี้กับเอกชนต่างชาติได้ยังไงนะฮะอันนี้คือยังไม่ต้องมาดูในประเด็น รายละเอียดสาระนะครับแต่แค่ข้อนี้เนี่ยก็ทำให้ผม
ครับ ครับ มีพิรุธ
ข้องใจแล้ว
อ่าผิด
นะฮะ
มีพิรุธ
ปกติอืม
ว่า ยอมได้ยังไง มันผิดหลัก ธรรมาภิบาลที่ดีในการทำงาน ในส่วนของ
ค่ะ
ภาครัฐนะครับหรือหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ
คราวนี้พอลงไปดูก็โอเคบางอ้อนะครับคือมันก็มีหลายวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้นะ
ครับ
อืม
แต่ที่เป็นปัญหานี่ก็คือ การเปิดให้ ดำเนินการในสิ่งที่เรียกว่า online gaming แล้วก็การพนันกีฬา
online gaming อืม
นะฮะ
อืม
online gaming ในที่นี้แปลว่าการพนันออนไลน์นะครับ
พนัน พนันออนไลน์นั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่เล่นเกมนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเราอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น MOU ในระดับที่แน่นอนที่สุดมีน้ำหนัก
อืม
อ่อนกว่าหรือเบากว่ากฎหมาย
ครับ
ที่ของเราเนี่ย จะมี กำหนดหรือเปิดทางให้มีการทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะ
นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ยังไม่นับรวมว่า มีการขออนุมัติให้มีการออกวีซ่า พิเศษให้กับเจ้าหน้าที่ หรือคนต่างชาติที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางไอที500 คน นะฮะแล้วผมทราบว่าหลังจากการลงนาม
ครับ
MOU ไม่นานเนี่ยก็มีการแจกจ่ายวีซ่า ลักษณะนี้จาก MOU ฉบับนี้เนี่ยออกไปให้คนต่างชาติซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญไอทีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบในร่วม400กว่าคนแล้ว
อ๋อ400 คนแล้วเหรอ
โหออกเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
โอ้
นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินก็คงต้องไปขอความชัดเจนจากทางกระทรวงนะครับในประเด็นราย
โอ้
ครับ
ละเอียดได้
ครับ
ซึ่งมันก็น่าเป็นห่วงว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือใครนะฮะแล้วโดยเฉพาะเราทราบว่ามีผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็น นักฟอกเงิน
ครับ
ข้ามชาติตัวยง
ครับ
มีส่วนร่วมในการลงนาม MOU นี้อยู่ด้วยเนี่ย
อืมอืม
มันก็อดที่มีคำถามไม่ได้ว่าอันนี้คือเป็นใบเปิดทางให้
อืม
เหล่ามิจฉาชีพต่างชาติเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย
อืม อืม
ได้อย่างถูกกฎหมายหรือไม่
ครับครับ
นะ มันก็คงมีประเด็นเหล่านี้ครับที่ทางท่านรัฐมนตรีชัยชนกเห็นแล้วก็คง มีความกังวล
ครับ
จึงเป็นเหตุที่ได้สั่งให้ มีการยกเลิก MOU ฉบับนี้ไป
ยกเลิกไว้ก่อน
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ประเด็นปัญหาที่ตามมามัน
ครับ
ก็มีนะครับซึ่ง
ครับ
โดยเฉพาะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความพยายามโดยหลายภาคส่วนเนี่ยที่จะขับเคลื่อนการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ตามจับตามอายัดบัญชีเงินและทรัพย์สิน
ครับ
ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะฮะและผมขอเรียนอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะในสภาวะการที่ณปัจจุบันเนี่ยเรามี
ครับ
ปัญหาสงครามอยู่กับทางกัมพูชา
ครับ
นะฮะว่ามันยิ่งมีเหตุจำเป็นที่ทำให้เราต้องเร่งตัดเส้นทางการเงิน
อืม
ที่อาจจะเป็นเส้นทางการเงินที่สนับสนุน ทางรัฐบาลของกัมพูชาด้วยอีกต่างหาก
ครับ
นะฮะผมเลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วในตัวของมันเองนะครับ แต่ในสภาวะการปัจจุบันเนี่ย มันยิ่งเป็นเหตุเร่งด่วนนะครับที่ เราต้องรีบทำงานทุกๆวันนี้เนี่ย มันมีความพยายามที่จะ ถ่ายโอนเงินออกจาก บัญชีเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
จากล่าสุดที่ได้มีการอายัด
ค่ะ
หุ้นของบางจากเราก็เห็นนะครับว่า
ครับ
มันมีการ ถอนหุ้นออกไปแล้วบางส่วนก่อนที่จะมีคำสั่งอายัด
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น อยากที่จะบอกว่า กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ถูกอายัดไป ที่รัฐบาลได้ประกาศไปแล้วเนี่ยเขายังมีบัญชีหุ้นยังมีหลักทรัพย์นะยังมีเงินสด ยังมีทรัพย์สินเงินทองประเภทต่างๆเนี่ยอยู่ในบัญชีต่างๆอีกมากมาย
อยู่ในประเทศ ค่ะ
นะซึ่ง
ครับ
ซึ่งหลักฐานมีนะครับบางส่วนเราได้ยื่นแล้วให้กับทาง หน่วยงานโดยเฉพาะกลต.
ครับ
ค่ะ
แต่ณวันนี้ก็คือยังรอความชัดเจนอยู่นะฮะแล้วที่ผมกังวลเมื่อเห็นภาพนี้เนี่ยและผมก็ได้เขียนลงไปใน Facebook เมื่อวานนี้นะก็คือ
ครับ
ท่านปลัดดีอีที่ ถือสัญญาอยู่ใน MOU อยู่ในภาพอะครับ
ครับ
คือหลังจากนั้นท่านได้ปลดเกษียณแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยก็ได้แต่งตั้งให้ท่านไปเป็นประธานกลต.ซึ่งเป็นตำแหน่งปัจจุบันของท่าน
อืม ค่ะ
นะซึ่งผมไม่ได้บอกว่า
อืม
ท่าน มี การกระทำใดๆที่อาจจะไม่ควรนะครับ
ครับ
แต่ว่า มันก็เลยยิ่งทำให้ มันมีประเด็นปัญหาและคำถามนะฮะ ว่าเรา สามารถที่จะหรืออย่างน้อยคนก็มีสิทธิ์ที่มีความกังวลได้ครับว่าพูดง่ายคือกลต.เกียร์ว่างเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะครับหรือทำงานเต็มที่แล้วหรือยังนะซึ่งผม
ครับ ครับ
ค่ะ
คิดว่า กับองค์กรที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะความสำคัญในแง่ของการสร้างความ เชื่อมั่นในตลาดทุนไทย
ครับ
ระดับกลต.เนี่ย
ครับ
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่อ่อนไหวและสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ครับครับก็พูดกันง่ายๆคนเซ็น
ค่ะ
MOU ในวันนั้นวันนี้เข้ามาเป็นประธานกลต.
อืม
ซึ่งเป็นนกลไกที่จะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบการฟอกเงินผ่านตลาดหุ้นสังคมก็น่าจะไม่สบายใจ
ใช่ไหมคะ
คือใช่ครับแต่ว่าท่านเป็นคนลงนามเองหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ในภาพเห็นท่านยืนถือตัวสัญญา MOU อยู่คู่กับคู่สัญญา
ครับ
นะก็
ค่ะ
มัน
สมมุติ
ก็เข้าใจ
ก็ชัด
ได้ว่าท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ได้ว่าน่าจะเป็นคนลงนามเพราะเป็นปลัด
มันก็ชัดมันก็ชัดภาพ
ใช่ครับ
ในสมัย
มันฟ้องภาพมันฟ้องชัดเจน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณกรณ์ถามนิดนึงถ้าปล่อยให้ผ่านไปแล้วไม่ได้มีการมายกเลิกยับยั้งเนี่ยแสดงว่าองค์กรนี้ในอนาคตมันจะพัฒนากลายเป็นแบบที่ฟอกเงินแบบถูกกฎหมายของกระบวนการในภูมิภาคนี้เลยหรือเปล่าคะ
หมายถึงตัว MOU นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้ามันปล่อยให้มันรันไปเดินไปโดยไม่ได้มาเบรกก่อนเนี่ย
ผมว่าสุ่มเสี่ยงมากครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจดิจิทัลมันเกี่ยวกับเรื่องของคริปโต
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
แล้วมันเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า sandbox คือพื้นที่ทดลอง
ครับ
นะให้ใครพูดง่ายเกือบจะเรียกว่าเข้ามาทำอะไรก็ได้ครับ
อืม
นะ
ครับ
แล้ว
อืม
เรื่องของคริปโตนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการ
ฟอกเงิน
ใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงิน
ฟอกเงินชั้นดี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้าง พื้นที่ทดลองหรือ sandbox ขึ้นมา แล้ว สามารถที่จะใช้ดำเนินการในการฟอกเงินผ่าน ธุรกรรมคริปโตที่เกี่ยวโยงกับคริปโตได้เนี่ยผมคิดว่ามีภัยอันตรายอย่างมาก
ครับ
และเมื่อดูผู้ที่เกี่ยวข้องผมก็คิดว่าผมก็คิดนะครับว่ามันน่าที่จะเป็นเป้าหมายวัตถุประสงค์หลัก
ครับ
ของการ ทำ MOU ฉบับนี้ขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นมัน
อืม
ครับ
มีคำถามมากมายย้อนกลับไปที่
อืม
พรรคเพื่อไทยรัฐบาลที่แล้วนะครับ
ครับ
มีคำถาม แม้แต่พูดตามตรงนะครับกับรัฐบาลปัจจุบันนะเพราะว่า
ครับ
สองผู้ใหญ่ทางการเมืองที่อยู่ในภาพก็เป็น รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
และเมื่อความชัดเจนก็คือรัฐบาลปัจจุบันเป็นผู้ ตัดสินแล้วว่า MOU นี้มัน ไม่ชอบมาพากลนะครับแล้วก็
ครับ
มีพิรุธ
ครับ
มันก็จึงต้องเป็นคำถามนะครับก็คุยกันเองครับว่าสุดท้ายคุณไม่เกี่ยวอะไรแล้วก็ อะไรยังไงก็ มันผมคิดว่าสังคมต้องการความโปร่งใสครับและความชัดเจน
ครับ ครับ ครับครับไอ้เมื่อวานใน
ค่ะ
Facebook ของคุณกรณ์บอกว่า ให้สิทธิ์สิงคโปร์ ทำในหลากหลายธุรกิจที่ไม่มีกฎหมายรองรับมันได้แก่อะไรบ้างที่ไม่มีกฎหมายรองรับเช่นพนันออนไลน์อันนี้ชัดเจน
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับเรื่องการพนันนะครับแค่นั้นก็ไม่มีกฎหมาย
พนันออนไลน์นี่ชัดเจน
ทำพนันออนไลน์ได้
รองรับ
และ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนไอ้ธุรกรรมทางด้านคริปโต
แล้วที่สำคัญก็คือ แม้แต่ว่า ในนวัตกรรมต่างๆนะฮะ ที่อาจจะเกิดจากการใช้ ประเทศไทยเป็นพื้นที่ทดลองผ่าน MOU นี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
กรรมสิทธิ์ในลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ย
อืม
MOU ระบุไว้ว่า
อืม อืม
ให้เป็นของ กองทุนที่เป็นเอกชน
เอา
ไปยกให้เขาอีก
เอา
100% คือใช่ครับคือรัฐบาลในฐานะคู่สัญญานี่คือไม่ได้มีสิทธิ์ใน
อืม
ไม่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ IP ใดๆเลยนะครับที่เกิดขึ้นจากการลงนามในสัญญา
อ๋อ
MOU ฉบับนี้เพราะฉะนั้นผม ก็ไม่เข้าใจว่าทั้งหมดนี้เนี่ยแม้มองโลกในแง่ดีนะครับ
ฮะ
ว่าวัตถุประสงค์คือการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีประเภทต่างๆเนี่ยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยได้อะไร
ค่ะ
อืม
อืม
นะ
น่าสนใจ
มันจึงอย่างที่ว่าครับ
อืม
ทั้งหมดนี้เนี่ยมัน วันนี้มีแต่คำถามยังไม่มีคำตอบ
โอเค
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เรื่องของการ กำจัด ไอ้กระบวนการการฟอกเงินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
และดำเนินการโดยเร็วโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ ครับ
ระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ยนะฮะมันจึงเป็นคำถามที่ควรที่ต้องมีคำตอบให
ครับ ค้รับ
สังคม มีความสบายใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่า เราสามารถพึ่งพาผู้ที่อยู่ในตำแหน่งผู้มีอำนาจ
ครับครับ
ในระดับต่างๆเนี่ยได้ว่าเขา
ครับ ครับ
เอาจริงนะครับกับการแก้ปัญหานี้
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับคุณกรณ์ขอบพระคุณมากครับ
เออ ขอบคุณนะคะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณกรณ์ทำให้เรามีความเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเราจะได้รู้เท่าทันนะคะ
ภาพมันค่อนข้างชัดนะ
มันชัด
ภาพมันค่อนข้างชัด
ชัดไม่รู้จะชัดยังไง อืม
คู่สัญญาที่มาเซ็น MOU กับกระทรวงดี
ค่ะ
มีความเชื่อมโยงกับ CAI
ค่ะ
ก็เชื่อมโยงกับยิมเลียก
ยิ้มเรียกค่ะ
โอ้ โยงไปเยอะ
ที่คุณกรณ์บอกมันเกิดคำถามขึ้นมาเยอะแยะมากมายแล้วมามองต่อไปได้ด้วย
แล้วว่ากันที่จริงนะ พอย้อนเรื่องจริงๆเนี่ยพบว่า ไอ้ MOU ฉบับเนี้ยที่มาเนี่ย มันมาจากฝ่ายการเมือง
ค่ะ
ไม่ได้มาจากข้าราชการ
ค่ะ
ที่ นำเสนอเรื่องขึ้นมา
ผ่านขั้นตอนกระบวนการ
ตามขั้นตอนปกตินะ
เขาบอกใช้เวลา3 วันเองก็ได้ MOU นี้มาแล้ว
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเลขานุตรีกระทรวงดีอี
ค่ะ
เลขานุตรีกระทรวงดีอีก็คือน่าจะเป็นเลขาของคุณประเสริฐนั่นแหละสมัยนั้น
ประเสริฐ ในสมัยนั้น
ก็ถือเอกสารไปส่ง
ค่ะ
กองการต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงดีอี ให้ช่วยกระทำ
จากนั้น
พิธีกรรมทางธุรการราชการให้มันครบถ้วนสักนิดนึง โอ้วุ่นวาย
ไปผ่านกระบวนการที่ถูกต้องที่จะนำไปสู่การเซ็น
โอ้ย
MOU นั่นแหละ
แต่สุดท้ายนะ เขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่สนธิสัญญา
ไม่ใช่ส่วนที่
มันเป็นนิติกรรม มันเป็นนิติกรรมธรรมดา
ค่ะ
มันเป็นMOU ดังนั้นไม่ต้องเข้าครม.
อ๋อ
ลุยไปได้เลย
อ๋อถ้าเห็นชอบเจ้ากระทรวงเห็นชอบปุ๊บก็ลุยเซ็นได้
ลุยได้เลย
จึงเป็นที่มาที่มีการเซ็น
เขาบอกว่า MOU เนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายไทยไม่ใช่สนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ค่ะ
จึงไม่จำเป็นต้องเสนอครม.ไม่ต้องเสนอ สภา
กระทรวงทำได้เลยว่างั้น
จบกันที่กระทรวงดีอี ลุยไปเลย
ก็ลุยจริงๆไง
จบ จริงเอา
ถ้าปล่อยผ่านไปไม่อยากจะคิดเลยนะอย่างที่คุณกรณ์บอก
โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
คุณประเสริฐต้องมาตอบนะยุคคุณประเสริฐเนี่ย
ใช่
ว่าอะไรยังไงรู้ไหม